กล่องสุ่มเหรอ
เธอน่าจะเดาออก
อะไรอะอะไรวะโอ้อะไรเยอะแยะ
เธอต้อง Happy Birthday ก่อนนี่ Happy Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เบอร์ อายุ17
อุ้ยสาธุ เอาละ เธออธิษฐานแล้วเหรอ
ตอนนี้ขอให้พ่อมีความสุขขอให้แม่มีความสุข
เนอ เพียงเปิดแล้วล่วงนะคะล่วงนะคะ
เย้
นี่อ่ะฉันเปิดให้
จะจับไว้ ไหนอะไรนี่
อะไร
Happy Birthday
ใช่
นั่นไหม
ใช่ เธอกดตรงปุ่มกลางนี่
กดเลย
สุขสันต์วันเกิดนะคุณพ่อ วันเกิดอีกปีแล้วนะ แม่ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรให้แต่ว่าตั้งใจอยากจะทำอะไรให้คุณพ่อทุกปีเลย Happy Birthday มีความสุขมากๆรักนะ <laughs> อันนี้เธอไปห้อยพวงกุญแจได้ นี่
เหมือนของเธอเลยปะ
ใช่มันคนละอัน
มันนะ ดี
ของเธอมีอันนึงแล้วเพราะว่าของฉันก็มีแล้วจะมีคู่กันแล้ว To you ปึ้ง แต่จะบอกว่าฉันไปซื้อมาใช่ปะ แต่มันไม่ได้เป็นสำเร็จรูป มันอาจจะนั่งทำเอง <laughs> ลายมือฉันไม่สวยลายมือฉันตีนไก่เคีย
หมดยังเนี่ย โอ้อะไรเยอะแยะกล่องสุ่มเหรอ
กล่องสุ่ม
อ๋อ อะไรนะ
อะไรเลย
อะไรอะ
นาฬิกาไง ฉันบอกแล้วฉันจะให้เธอ
มาให้ฉันทำไม
ฉันจะให้เธอเธอเอาไปเลยเป็นของเธอแล้ว <laughs> ได้แล้วทุกชิ้น ไปกำดู
อะไรวะ แม่
เราไม่รู้หรอกว่าอะไร นี่เสื้อวันเกิดเธอ
ที่แล้วโอนใส่
เจอแล้ว นี่ ถ่ายเธอน่าจะเดาออก
เพราะว่ามีคนโป๊ะ
ก็เธอรีบอ่ะ
ฉันไม่ได้รีบ ไม่ได้นึกอะไรแต่ว่ามันมีคนโป๊ะออก้มาเอง
เย แต่มันเป็นของที่เธออยากได้เย้ เธอรู้ไหมว่าที่สาขาเซ็นทรัลพระราม 9ไม่มีแล้ว
เอาเหรอ
ฉันไปตามหาเจอที่นู่นเซ็นทรัลลาดพร้าว เย้ได้แค่อีกตัวแล้วใช่อันนี้ไหม
ใช่
ใช่เนาะ ตอนแรกแม่ก็นึกว่าจะแบบไม่ใช่ หมดแล้ว เป็นไง happy ไหมคะ Happy baby ลกไปหมดเลยคุณแม่ ฉันขอกินฉันไม่ไหวแล้วฉันหิว Happy birthday ค่ะ Bye.